ล่าวหาท่านอาจารย์ว่าพยาพยายามอธิบายข้อความในพระไตรปิฎกให้สอดคล้องต้องตามทิฏฐิของคนในยุควิทยาศาสตร์เฟื่องนี่จะว่าอย่างไรครับ
คนใน ยุควิทยาศาสตร์เฟื่อง เขามีความรู้สึกคิดนึกอย่างไร เราก็อยากจะใช้ ประโยชน์จาก ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่มันเฟื่อง เพราะว่าพุทธศาสนาเป็นวิทยาศาสตร์ พุทธศาสนาไม่ใช่ปรัชญา ปรัชญานั้นเป็นเรื่องสมมติฐานไม่ต้องมีของจริงมา สำหรับดูมันสมมติอะไรขึ้นมาแล้วก็หาเหตุผลมาแวดล้อมว่าอย่างนั้นจริง คนทั้งหลายจงรับเอาไปถือปฏิบัติเถิด อย่างนี้เป็นปรัชญาพุทธศาสนาไม่เป็นอย่างนั้น พุทธศาสนาเป็นวิทยาศาสตร์ แม้จะเป็นเรื่องทางจิตใจก็ยังเป็นวิทยาศาสตร์ ไม่อาศัยสมมติฐาน แต่อาศัยของจริงเอามาวางลงแล้วดูลงไปเช่นจะเป็นความทุกข์ก็ดีเป็นเรื่องจิตก็ดีเป็นเรื่องอะไรก็ดีต้องเอาตัวจริงมาวางลงแล้วก็ดูลงไป ด้วยจิตที่เป็นสมาธิ มีคุณสมบัติแห่งวิปัสสนาคือจะดูให้เห็นแจ้ง นี่พุทธศาสนาเป็นวิทยาศาสตร์อย่างนี้ อย่าไปหลงละเมอตามคนบางจำพวกเขาพูดว่าพุทธศาสนาเป็นปรัชญา นั่นเป็นคำพูดอย่างหลับหูหลับตาของพวกฝรั่งนักศึกษาที่เป็นนักปราชญ์ฝรั่ง เขาอธิบายว่าพุทธศาสนาไม่มีพระเจ้า ดังนั้นพุทธศาสนาไม่ใช่ศาสนาไม่ใช่ religion ไม่ใช่ศาสนา พุทธศาสนาเป็นได้เพียงปรัชญา ไม่เป็นศาสนา พวกไทยเราก็พลอยโง่ตามเขาอย่างหลับหูหลับตา จัดพุทธศาสนาให้เป็นปรัชญาไปเสีย นั่นก็ผิดความจริงของพุทธศาสนาที่เป็นปรัชญาไม่ได้ จะเป็นได้ก็แต่เพียงวิทยาศาสตร์ แต่ว่าพุทธศาสนานี่จะเอาไปพูดเพ้อเจ้อเป็นปรัชญาก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ตำราที่ฝรั่งเขียนจึงมีชื่อว่าปรัชญาของพุทธศาสนาอย่างนี้มีมาก นั่นมันว่าเอาเอง แล้วก็ผิดหลักของคำว่าปรัชญา พุทธศาสนาไม่สมมติเรื่องขึ้นมาเป็นสมมติฐานแล้วหาเหตุผลแวดล้อม วิธีการอย่างนี้ปัดทิ้งไปหมดเลย มีวิธีการอย่างวิทยาศาสตร์ว่าต้องเอาความทุกข์มาปรากฏอยู่ใน การมองดูมองดูในที่นี้มองดูด้วยปัญญาด้วยวิปัสสนาด้วยจิตที่เป็นสมาธิมองดูเท่านั้นมองดูเท่านั้น ไม่ให้เหตุผลอะไรเข้ามา ปะปน ไม่คิดตามเหตุผล ไม่คิดนำตามความรู้ที่ได้เรียนมาก่อนหรือเชื่ออยู่ก่อน นี่คือลักษณะของวิทยาศาสตร์ นั้นถ้าว่าคนใน โลกสมัยนี้ มันเฟื่องอยู่ด้วยวิทยาศาสตร์จริง ก็จะยิ่งมีประโยชน์อย่างยิ่งที่เขาจะเข้าใจพุทธศาสนาได้โดยง่ายและถูกตรง ตัวของพระพุทธศาสนา อย่างที่ไม่มีความผิดพลาดแม้แต่เล็กน้อย อาตมาก็ขอยืนยันว่าจะพยายามอธิบายพุทธศาสนาให้ตรงตามที่เป็นจริง คือเป็นวิทยาศาสตร์ และไม่เป็นปรัชญาเลย ถ้าคนในโลกปัจจุบันนี้มันเฟื่องด้วยวิทยาศาสตร์ก็ยิ่งดี มันจะสามารถเข้าใจพุทธศาสนาได้โดยง่ายและโดยเร็ว ขอมันเป็นอย่างนั้นเถิด ขอให้เราร่วมมือกันได้กับหลักการทางวิทยาศาสตร์กับพวกนักวิทยาศาสตร์ เพื่อศึกษาเข้าใจพุทธศาสนา นำพุทธศาสนาไปใช้เป็นประโยชน์แก่โลกทั้งปวงทั้งทั้งสิ้น นี่ข้อเท็จจริงมันมีอยู่อย่างนี้มีอะไรก็ว่าต่อไป